ปิดฝาหม้อนะ ฝาหม้อก็จะ ปิด แล้วก็เปิดแก๊ส แก๊สไฟอ่อนๆนะครับ อ่อนๆไม่ให้มีสีแดงนะครับ ประมาณนี้นะ วิธีนี้มี คนสอนมานะครับ เป็น มีผู้เฒ่าผู้แก่สอนมานะครับอีกทีหนึ่ง ผมก็จำใช้มาตลอดเวลาหม้อหุงข้าวเสียผมก็ใช้วิธีนี้นะครับ เพื่อนลองไปทำตามดู ก็จะใช้ไฟประมาณนี้นะ ครับผม เดี๋ยวมารอชมว่ามันจะสุกยังไงนะ เราก็ตั้งไว้แบบนี้ แล้วก็ อย่าเผลอนะฮะ พอตอนน้ำมันเดือดเสร็จ พอน้ำหลังจากน้ำมันเดือดเสร็จเราก็คอยมาเปิดฝาหม้อดูนะฮะ พอเปิดฝาหม้อดู แล้วก็นั่งเฝ้าฟังเสียงมันนะ ถ้าน้ำมันแห้งลงมันจะดังปอแปะปอแปะปอแปะนะอย่างนี้เรา ปิดแก๊สได้เลยครับ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่ง